โดยสบายดี เปิดประตูออกมาหน้าบ้านก็สิฝนตกเนาะ เบิดคืนเลย หน้าฝนก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ สบายดีทุกคนเด้อ FC ทุกคนเลยเด้อ เข้ามากดใจกดถูกใจให้แหน่เด้อ ไผบ่ถูกใจกะขอเป็นกำลังใจให้สาวน้อยตัวน้อยๆ กำลังเฮ็ดช่องยูทูบใหม่เทื่อแรกเนาะ ก็สิเอาลูกสาวมาฝากไว้กับพ่อใหญ่เลยว่าเบิ่งหลานแหน่เด้อ ส่วนน้องดาวเองก็สิไปเบิ่งผักเนาะ ข้างเฮือนเนาะ ที่ปลูกไว้เนาะ ว่าเป็นจั่งใด ฝนตกฮำซุมื้อมันเป็นจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะ ภาษาชีวิตบ้านๆ แบบลาวๆ สาวลาวปากเซเด้อ ฝากทุกคนกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ มาฮอดสวนแล้วเนาะ ข้างบ้านก็สิบ่ไกลเนาะ สวนน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าก็มีความรู้สึกภูมิใจหลายพู้นนะ มียอดบักบวบเนาะ ปลูกบักบวบ ปลูกผักแพว ปลูกผักบุ้งเนาะ มาเบิ่งผักบุ้งเป็นจั่งใด ฝนตกฮำซุมื้อมันเป็นจั่งใดเนาะ ก็มีความรู้สึกว่า โอ้ ดินคือแน่นแท้ มันคือต้นน้อยแท้ เพราะว่ายามฝนเนาะ มันก็เริ่มแบบฝนตกฮำดูๆ มันก็เฮ็ดให้ผักบุ้งเฮาบ่งามเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ถืกแสงแดดเนาะ ก็มียอดบักบวบที่เพิ่นมักน้ำมักฝน โอ้ย เพิ่นสะดีดสะดิ้งได้ผักบวบเฮา แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่า โอ้ย ไปเบิ่งผักอยู่หน้าบ้านหน่อย พอย่างไปเนาะ ย่างไปบาดนี้เห็นแม่ บาดนี้แม่เพิ่นเอาปลามาเนาะ หยุดเลย แม่บอกว่าไปเก็บยอดบักบวบมาให้แหน่ สิแกงใส่ปลาเนาะ ก็เลยไปกลับไปคืนเนาะ <laughs> มาเก็บยอดบักบวบ กำลังย่องว่างามหลาย ก็เลยใช้งานทันทีเลย ผักปลอดสารพิษแบบภาษาบ้านๆ ลาวๆ เฮาเนาะ ก็บ่มีหยัง เก็บกินส่ำนี้แหละก็มีความสุขแหละเนาะ ไผรู้สึกว่าเคยกินแบบนี้ และเคยอยู่แบบนี้ และมีความสุข และฝากคอมเมนต์ กดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวตัวน้อยๆ ปากเซนี่แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อ อาจสิเว้าบ่เก่ง พากย์บ่เก่ง พากย์บ่ค่อยม่วน กะฝากคอมเมนต์และให้กำลังใจแหน่เด้อ เพราะว่ากะมือแรกเนาะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ กะอยากเฮ็ดช่องยูทูบเป็นของเจ้าของ อยู่เฮือนมันกะรู้สึกเบื่อๆ เนาะ มื้อนี้กะเก็บผักไป เก็บผักไปเนาะ เอายอดงามๆ ให้แม่ แม่เพิ่นบอกว่าเอาหลายๆ แหน่เด้อ สิแกงใส่ปลา เพราะว่าฝนตกน้ำขึ้นห้วยเนาะ พี่อ้ายบ่เพิ่นไปได้ปลามาบาดนี้ พอได้ปลามาแล้วก็สิแกงใส่ยอดบักบวบ แบบลาวๆ เฮาใส่ผักขะแยงหอมๆ ยามนี้ฝนตกอากาศดีๆ เนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองซิมลองกินนำกันเนาะ ผักบ่ได้ฉีดยาอิหยังเลย ก็คือบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ปุ๋ยขี้แกบขี้ไก่เฮาเนี่ยล่ะเนาะ แบบภาษาลาวๆ อีสานอีสานเฮาเนาะ ก็ดีใจสะดีดสะดิ้งเนาะ มีความสุขหลาย เพราะว่าแต่ก่อนก็สิไปอยู่ไทยเนาะโดน แต่บัดนี้กลับมาอยู่บ้าน 3-4 เดือนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขหลายเนาะ อยู่บ้านเฮานี่ มีหยังก็เก็บเอาหั้นนะ ปลูกเองเก็บเองมันสบาย บ่ต้องไปซื้อเขา มันสบายอีหลีเนาะ มีความสุขหลาย ตื่นมาเห็นบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องก็มีความสุขหลายเนาะ เก็บต่อไปแล้วก็เว้าไปนำว่าผักงามหลาย มักหลายพู้นนะ ฝีมือเจ้าของปลูกเองเนาะ กล้องก็สิมืดๆ แหน่เนาะ ອາດຊິເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍມ່ວນ ແຕ່ກະຂໍກຳລັງໃຈແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະຢູ່ລາວເນາະ ປາກເຊເຮົາຝົນກະຕົກຫຼາຍ ທາງເໜືອທາງໃດ ທາງປະເທດໃດນີ້ເກັບແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ດີໃຈຫຼາຍ ມັນງາມເນາະ. ໂອ້ຍ ດີໃຈເຈົ້າຂອງຫຼາຍບາດນີ້. ທາງໃດຝົນຕົກແດ່ກະຄອມເມັນມາໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເດີ. ຢູ່ນີ້ປາກເຊເດີ ລາວໃຕ້ເດີ. ໄປໆ ບາດນີ້ເອົາຜັກໄປໃຫ້ແມ່ເນາະ. ບ້ານກະຊິເປື້ອນແບບນີ້ເດ້ເນາະ ຝົນຕົກແຮງເບິດມື້ເບິດຄືນຫຼາຍມື້ 3-4 ມື້ຕົກຕິດຕໍ່ກັນເລີຍເນາະ. ພໍກິນເຂົ້າເຮັດແກງປາກິນເຂົ້າລຽບຮ້ອຍແລ້ວກະຊິແບບວ່າລົງດຳນາ ມື້ນີ້ຖອນກ້າຫຼົກກ້າແລ້ວ ບອກແມ່ ແມ່ ແມ່ ເຂົ້າກ້ອງນຳຂ້ອຍແດ່ ເພິ່ນບອກວ່າ ບໍ່ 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 ອາຍເຂົາ ເພິ່ນວ່າ. <laughs> ອັນນີ້ກະມີໝໍ້ຕົ້ມແກງ ໄປ ຊິພາລົງນາບາດນີ້ເນາະ. ກະຊິມີສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຊີວິດແບບລາວໆ ຂອງສາວລາວປາກເຊເນາະ. ອາດຊິບໍ່ໄດ້ຫຼູຫຼາ ແລະກະຊິບໍ່ໄດ້ແບບວ່າກິນຂອງລວຍແບບຄືຄົນອື່ນເຂົາ ແຕ່ກະມີຄວາມສຸກ ເພາະວ່າວິຖີຊີວິດແບບລາວໆ ເຮົາກະແບບນີ້ແຫຼະເນາະ. ບາດນີ້ກະຍ່າງລົງນາວ່າຊິມາເບິ່ງບ່ອນໃດ ເພິ່ນຊິໃຫ້ດຳບ່ອນໃດກະມາເບິ່ງເນາະ. ຝົນກະຊິຕົກຮຳນຳແດ່ ກະຍ່າງລົງມາກະຊິມືດແດ່ເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດບ້ານເຮົາ ແຕ່ກະຕື່ນມາແລ້ວກະມີຄວາມສຸກ ສົດຊື່ນ ສະບາຍໃຈ. ຢາກໃຫ້ເຫັນເນາະ ນີ້ນາຂອງແມ່ເນາະ. ໂອ້ ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ດຳນາແດ່ ຝົນຕົກຮຳແດ່ ມືດຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ ຕົກຫຼາຍມື້ຕິດກັນ. ເວົ້າມາແລ້ວກະມ່ວນ ມັກເດ້ ຕອນຍັງນ້ອຍກະມັກຫຼິ້ນຈັ່ງຊີ້ເດ້ ມັກຫຼິ້ນນ້ຳຫຼິ້ນຫຍັງນະ. ແຕ່ຕອນນີ້ກະມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ ຄືຍັງນ້ອຍ ຍ້ອນອະດີດກັບຄືນມາຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ ມີຄວາມສຸກຫຼາຍ. ກະຊິໃຫ້ເບິ່ງວ່າບັນຍາກາດມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ ໂອ້ຍ ສະບາຍ. ແຕ່ກະຂໍຝາກ FC ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບຂອງສາວດາວ ສາວລາວປາກເຊ ໃຊ້ຊີວິດແບບສາວລາວປາກເຊເນາະ. ຝາກເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈາກຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືທາງຕ່າງປະເທດທີ່ເຫັນຄລິບນີ້ ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວລາວປາກເຊແດ່ເດີ. ບາດນີ້ຂໍ້ສຸດທ້າຍກໍບໍ່ມີຫຍັງ ກໍຄືແບບວ່າ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ສະບາຍດີ.